สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผมอ่าวันนี้ไรท์สาระแว่ <laughs> อ่ะ เข้าฤดูฤดูอะไรวะฤดูหนาวแล้วฮะเข้าฤดูหนาวแล้วประเทศไทยนะครับตอนเช้าๆตื่นมามันก็จะ อากาศเย็นๆนิดนึงนะครับ ต่างจังหวัดก็คงจะเย็นกันไปแล้วแต่ก่อนที่จะไปเย็น Line Official นะครับใครยังไม่สมัครก็ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ เจ็ดสิบท่านนะฮะประมาณเจ็ดสิบท่านแล้วก็ถ้าใครยังไม่สมัครก็เข้าไปในนั้นได้นะครับในนั้นผมจะมีการยิง สินค้าสื่อโฆษณา ของที่ร้านนะครับลงสื่อโฆษณาของที่ร้านเอาไว้ก็สนใจก็ ติดตามได้นะฮะความคืบหน้าสินค้าอะไรเข้ามาในในร้านเราบ้างนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพยายาม ลงให้มัน ให้มันกระชับมากขึ้นแล้วกันพอดีต้องเดินทางไปนั่นไปนี่ก็เลยเอ๊ะ วันนี้ค่อยๆยิงทีละ ad สอง ad ดีกว่าครับเดี๋ยวหลังผมก็จะรวมรวมมาเลยทำแบบตั้งใจทำสักนิดนึงแล้วก็ลงมามันจะได้มีสินค้าหลายๆอย่างนะครับก็ติดตามดูได้ เสื้อลายนี้สีนี้มีแล้วนะครับติดตามดูได้เลยนะครับแล้วก็ไอ ถ้าดูรายการเมื่อวานนะเสื้อเสื้อมาใหม่นะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลลายม้าน้ำนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ไอเสื้อพวกนี้ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งอีกห้าสิบบาทก็คือเป็น แล้วก็ขอบคุณทุกยอดสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อทั้งหน้าร้านทางในเอ่อในอะไรวะออนไลน์นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะฮะราคาที่ขายจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดที่ผม จะทำได้แล้วนะครับเพราะว่ากำไรนิดๆหน่อยๆเองนะฮะขายออนไลน์ราคามันจะถูกกว่านะครับอยากได้ราคาหรืออยากจะไปรับหน้าร้านติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะฮะผมจะขายให้ในราคาที่ต่ำที่สุดแล้วพี่มารับที่หน้าร้านก็ได้หรือถ้าพี่ไม่สะดวกก็จัดส่งให้ได้นะครับอ่าวันนี้ เรามากับไฟฉายดีกว่านะครับไฟฉายคาดหัวไม่ได้ถ่ายกันนานละ เอาซะหน่อย ไฟฉายคาดหัว Fenix HM ยี่สิบสาม นะครับนี่ สองร้อยสี่สิบ ลูเมนแกะดูไหม Fenix เนี่ยมันเป็นไฟเป็นเป็นไฟฉายแบรนด์จีนนะครับหลายๆคนบางคนเขาเขาก็ไม่รู้นะฮะก็เลยมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะแต่ก่อนน่ะมันมีไฟฉายของอเมริกาด้วยที่มันมามาแข่งแข่งกันนะหลังๆก็รู้สึกจะแข่งสู้จีนไม่ได้ถ้าเป็นไฟฉายนี่มันก็ต้องยอมรับจีนจริงๆครับเพราะว่าเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะแล้วก็สินค้าก็คุณภาพดี ซื้อ Fenix ที่ผมมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีชำรุดมีอะไรสามารถส่งมาเคลมได้นะครับมีประกันประมาณสามเดือนนะครับหลังจากนั้นคือเสียชำรุดก็ส่งมาได้เดี๋ยวทางเราก็จะส่งไปทางบริษัทให้เขาจัดการให้นะครับ แต่สินค้า Fenix ไม่ค่อยมีปัญหาครับปัญหาเดียวของมันก็คือมันหายฮะ มันหายหรือเพื่อนแม่งยืมไอ้สัตว์ยืมแล้วแม่งเอาไปเลยอะไรเงี้ย เยอะมากครับ เสียไม่ค่อยมีอ่ะหายเยอะนะครับแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยใช้ดีนี่ว่าซื้อต่อเลยดีวะเรียบร้อย <laughs> นี่ ไฟฉายพวกนี้มันต่างไงกับไอ้ไฟไฟฉายธรรมดาพี่ ไอ้ธรรมดาที่มันขายทั่วๆไปอ่ะ เนี่ยตัวละร้อยร้อยห้าสิบสองร้อย คุณเห็นไหม เขาพัฒนาครับ อันนี้เป็นสินค้าที่ทั่วๆไปมีแบบทั่วๆไปอย่างที่ผมบอกไง สินค้าในกลุ่มที่เขาพัฒนาขึ้นมาเหมือนพวกตระกูลมีดพับนั่นแหละ เขาพัฒนาขึ้นมาแต่เขาไม่ไม่ได้พัฒนาสูตรเหล็ก เขาพัฒนาไฟฉาย เขาพัฒนาเทคโนโลยี นี่ไงเห็นไหมไฟฉายพวกนี้หลอดมันก็จะเป็นหลอดที่คุณภาพดีนะครับ หลอด แอล อี ดี มันมีหลายเกรดในท้องตลาดนะครับ ถ้าเป็นพวกแบรนด์เนมอย่างเงี้ยจะใช้ของคุณภาพดีที่สุดที่เขาหาได้ ส่วนไฟฉายที่มันราคาไม่แพง มันจะใช้แค่เกรดธรรมดาที่มันพอหาซื้อได้ สังเกตง่ายๆนะ ไฟฉายธรรมดาเนี่ย แสงที่มันออกนะครับ มันจะออกฟ้าๆอืมถ้าแสงมันออกฟ้าๆนะ ฟังผมเลยนะ ค่า color in ไอ้ color render index มันมันมันทำมันต่ำมันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอแสงมันออกฟ้าๆเนี่ย เวลาฉายไปที่ภาพหรือฉายไปที่วัตถุแสงเสีย สีมันจะเพี้ยน <laughs> สีมันจะเพี้ยนครับเวลา อ่ามาต่อนะครับ นี่นี่คือนี่คือความแตกต่างของมันนะ พี่จำเป็นเหรอ นายคิดว่ามันจำเป็นไหมอ่ะ ไม่เห็นจำเป็นเลยพี่ ผมไม่ได้ถ่ายรูป ผมต้องการแค่สวยๆ อ่าโอเค เห็นนะ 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 ก็ไม่ไม่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ โอเคไหมครับ แล้วก็เคลมอะไรให้อีกอ่ะ กันฝน ฝนตกฟ้าร้องไม่ต้องห่วงนะ หากบต่อได้เลย เต็มที่ เพราะอันนี้มันกันน้ำได้ มันมีมาตรฐานของเขาอยู่นะครับ ที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปเก่าๆ ก็มีพวก ไอ พี เอ็กซ์ อันนี้ ไอ พี เอ็กซ์ เลยวะ ไอ พี หกแปด อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูเก่าๆเพื่ออธิบายไว้นะ ไอ พี คืออะไร เดี๋ยววันหลังมาอธิบายใหม่นะครับ อันนี้เราแค่มาเล่าสินค้าให้ฟัง แล้วก็สามารถ operate กลางฝนได้เลย ถ้าไม่กลัวฟ้าผ่านะ เต็มที่เลยนะ โอเคไหมครับ ถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกฟ้าร้อง อย่าพยายามไปอยู่ใกล้เสาไฟฟ้านะฮะ บางทีบางเสาไฟมันรั่วลงมาได้นะเว้ย เฮ้ยตายกันนะมึง จริง เนี่ยที่กระเป๋าผมอาจจะมีไขควงเช็คไฟ ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับ ติดกระเป๋าไว้บ้างก็ดีนะ นี่ผมไม่ได้เอาขึ้นมา ไขควงเช็คไฟอ่ะ เวลาไปไหนหรือจับราวสะพานสังเกตนะ ราวสะพานเขาจะต่อสายกราวลงไว้กับพื้นอ่ะ เผื่อไฟมันรั่วลงที่ราวสะพานราวสแตนเลสใช่ไหมถ้าอยู่กรุงเทพจะเห็นบ่อยๆอ่ะ หรือต่างจังหวัดก็มีไอ้สะพานข้ามอ่ะ มันจะมีเหล็กอยู่แล้วส่วนใหญ่เขาจะติดกราวหลอดเอาไว้นะครับ เผื่อไฟมันรั่วมันก็ลงตรงนั้นนะครับ และหรือถ้าเพื่อนๆจะจับวัตถุอะไรถ้าไม่แน่ใจมีไขควงไขไฟอ่ะ ลอง test ดูก่อนนะครับ บางทีมันมีไฟรั่วนะพี่ ทำเป็นเล่นนะ ตายกันมาเยอะแล้วนะไอ้พวกไอ้ราวจับราวสะพานน่ะ ผมนี่เลย เอาเนี่ยเอาลอง test ดูดิว่ามันมีไฟไหม จับมึงตายเลยเลย อันตรายนะฮะ ไปไปไฟรั่วได้ไงวะ มามาต่อกลับมากลับมา อ่ะ ตัวนี้ลักษณะของเลนส์เอาเอาเดี๋ยวเอาเลยไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เรื่องของการกันน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้กันน้ำได้ไหม มาดู โอริงคุณภาพมันจะไม่สูงเท่าแบบนู้นนะครับ เนี่ยมันจะเป็นโอริงแบบถูกๆอะ่ะ มันเป็นยางถูกๆไว้ตัวนี้ไม่มีโอริงด้วย ไม่มีตัวนี้ไม่มีโอริงนะครับ มันกันน้ำได้ไม่ดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาไปลุยไม่ได้แล้วตามสอบตามซีลเนี่ยน้ำมันเข้าได้อย่างเงี้ย ถ้าพี่ไม่ได้แน่ถ้าพี่แน่ใจว่าพี่ไม่ได้ใช้ในน้ำแน่ๆนะฮะก็ซื้ออย่างนี้ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณต้องการงานที่มันแบบ operate แบบมันต้องไปอยู่กลางน้ำกลางฝนมีความเสี่ยงเอาไปมุดถ้ำเอาไปลุยหาเลยก็ได้ที่มันฝนตกแน่นอนอ่ะ หรือตกเครื่องซักผ้าบ่อยๆอะไรเงี้ย เลือกซื้อแบบนี้นะครับแต่ถ้าต้องการแค่แสงสว่างก็ประมาณนี้อันนี้แอบบอกบางนิดนึงนะคือแบบตกอะไรเนี่ยอาจจะไม่ดีตกมันอาจจะดับไปเลย <laughs> อันนี้ก็พอตกได้ครับมันจะมีความแข็งแรงมากกว่าออกแบบมาดีกว่าอันนี้ก็แค่ไฟฉายบอบบาง ใช้เสร็จแล้วก็วางเอาไว้นิ่มๆนะฮะไม่ใช่เคลี้ยงไปนู่นไปนี่นะครับถ้าเป็นคนชอบเคลี้ยงหรือชอบทำตกบ่อยๆอันนี้จะช่วยคุณได้แต่ ทุกสิ่งบนโลกไม่ควรตกแตกกระแทกบ่อยๆไม่ควรนะฮะ ไม่ควรไอ้พวกนี้มันไม่ใช่แมวนะแมวโยนปั๊บมันกลับตัวลงมายืนได้ไม่เป็นไรไอ้นี่ไม่ใช่แมวมันอาจจะล่วงโดนกระแทกในบางมุมชำรุดเลยนะครับนั่นก็คือชำรุดจากการใช้งานบริษัทเขาก็จะไม่ได้เคลมให้นะครับถ้าส่งซ่อมก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือบางเคสมันก็ซ่อมไม่ได้ก็มี อ่ะส่วนต่อมาอีกนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเทคโนโลยีของเลนส์เข้ามาช่วยในการ กระจายแสงนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็จะมีไอ้วงจรอะไรต่างๆอ่ะอ่ะเราลองมาดูกันนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ไอ้ไฟฉายลักษณะแบบนี้ใช้งานได้ดีนะเพราะว่ามันไม่เทอะทะแล้วก็เอาไว้มัดกับกระเป๋าหรือมัดกับอะไรก็ได้ เนี่ยคุณดูพวก ของที่มันเป็นเกรดดีๆหน่อยเนี่ยวัสดุข้างในเขาก็จะเลือกใช้ของคุณภาพดีนะครับ ไอ้พวก สแตนเลสข้างในเป็นสแตนเลสเกรดอากาศยาน ไม่ใช่ไม่ใช่สแตนเลสอลูมิเนียมอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะครับ ใส่ขั้วบวกเข้าไปข้างในแล้วก็กดปิดแวบ ปุ๊บเปิด ติดไหม อ่า กดค้างเปิดนะครับแล้วก็กดไล่ step มันมีกี่ step วะ หนึ่ง สอง สาม step สว่างกลางเบา กดค้างดับ ถ้าใส่ไม่สุดเราเปิดติดไหม ใส่ไม่สุดเปิดไม่ติดนะครับ นี่เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ปัญหาของลูกค้าเคยมีลูกค้าขับรถมาจากขอนแก่น ซื้อไฟฉายอันนึงขับรถขับขอนแก่นอีกวันหนึ่งขับรถจากขอนแก่นมากรุงเทพอีก ครูแว่นมันเปิดไม่ติด พี่พี่มาจากไหนอะขอนแก่น <laughs> ผมหมุนเข้าไปนิดเดียวแวบ เปิด ติดพี่เขางงนี่ตาเหลือกเลยฮะ <laughs> มันเกิดจากการที่ หมุนเข้าไปไม่สุด บางรุ่นมันติดนะพี่แต่บางรุ่นมันก็ไม่ติดหมุนให้สุดเลย จนสุดตรงนี้แล้วกดเปิดดูดิ ไอ้เหี้ยบางคนก็ใจเสียนะซื้อไฟฉายอันหลายพันนะมากดมาเปิดแล้วแม่งเปิดไม่ติดอ่ะใจเสียนะเว้ยทำไปเล่นไปนะ เนี่ยครับ แสงมันก็จะออกเหลืองๆหน่อย นี่ โอเคไหมสองหน้าได้เลย อย่างเงี้ย นี่แหละครับไฟฉายคุณภาพดีนะครับราคาผมก็จะลงเอาไว้ข้างล่างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้มีของรีบซื้อแต่ถ้าหมดหมดไปแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะมีรุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ คาดศีรษะก็ได้นะครับหรือคุณจะเอาไป adapt เป็นไฟฉาย เอาไปเหน็บเอาไปหนีบกับอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ไม่แปลกหรือจะซื้อไอ้ซองเล็กๆนี้ไปแล้วก็เอาเอาไปใส่ไฟฉายในนั้นในนั้นก็ได้นะครับ เนี่ยไอ้พวกกระเป๋า สารพัดประโยชน์พวกนี้ใส่ของได้เยอะเลยนะครับเนี่ยเราใส่ไฟฉายคาดหัวไว้ในนี้ก็ได้หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เรา เวลาไปเที่ยวนะครับใส่ไว้อย่างนี้ เป็นกระเป๋าเล็กนะครับแล้วเอากระเป๋าเล็กเนี่ย เสียบกับกระเป๋าใหญ่ก็ได้ หรือเราจะเวลาเราจะไปไหนเอาของมีค่าใส่ไว้ในนี้นะครับแล้วก็ถอดจากกระเป๋าใหญ่ออกมาแล้วก็มาคล้องกับเข็มขัด ไปได้อีกนะฮะก็ลองประยุกต์ใช้ดูไอ้กระเป๋าพวกนี้มันทำประโยชน์ได้หลายแบบนะครับที่ร้านก็มีขายสินค้า Made in Thailand สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูได้นะครับ กลับมาที่ไฟฉายอีกอันหนึ่งนะไฟฉายตัวนี้มันสามารถแกะออกมาจากหัวนี้ได้ด้วยตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับแต่ไม่ต้องไปแกะหรอกพอแกะออกมาก็ไม่รู้จะแกะออกมาทำไม <laughs> บางคนมีอะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำอะแดปเตอร์ทำฐานอะไรพวกนี้มาเพื่อประกอบกับพวกไฟฉายพวกนี้เดี๋ยวติดตามดูผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากมันเริ่มเปิดประเทศแล้วผมว่าจะมีโปรแกรมในการผลิตอะไรออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือถ้าคุณจะคาดหัว ก็จะเจอลักษณะประมาณนี้ นี่เป็นไง โอเคไหม ลองดูความสว่างไหมไหม อ่าผมปิดไฟแล้วแต่เผอิญเปิดคอมเอาไว้นะครับ ลองเปิดดูนี่ สว่างประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ เพื่อนๆก็ลองดูตามสื่อโฆษณานะผมส่องสื่อโฆษณาอยู่ ปรับความสว่าง อ่านี่คือสว่างสุดนะฮะ เห็นนะ ประมาณนี้ครับคือสามารถทำงานได้เลยเหมาะสำหรับ การที่เราจะไปท่องเที่ยวหรือการที่เราจะไปทำภารกิจฟิชโชอะไรก็ตามแต่นะฮะ แล้วก็ใช้งานใช้งานได้ง่าย ถ่าน สอง เอ หนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับใครมีถ่านชาร์จ หนึ่งจุดสอง โวลต์ใช้ได้ หรือ ใครมี ถ่านชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์ใส่ไม่ได้มันจะพังแล้วเขาจะไม่เคลมให้นะครับอันนี้คือใช้ถ่านธรรมดา หนึ่งจุดห้า โวลต์ได้หรือถ่านชาร์จ Eneloop อะไรพวกนี้ ใช้ได้ที่ผมก็มีขายนะครับติดต่อซื้อพ่วงพร้อมกันเลยได้เลยเหมือนกันค่าส่ง ห้าสิบบาทเองวันนี้สวัสดีครับ